ดวงความรักประจำสัปดาห์วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาถึง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคุณจะเป็นอย่างไร ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานหน่อยความรักของคุณคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ สัปดาห์นี้ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างโอ้โห ใบแรกมาก็เป็นข่าวดีแล้วนะ ใบแรกมาก็เป็นข่าวดีเลย ดูเหมือนว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยนะ ดวงค่อนข้างดีนะ มีโชค มีลาภ มีสิ่งดีๆ มีข่าวดีเข้ามาในชีวิตแน่นอนในสัปดาห์นี้ ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับใครที่โสดอยู่นะ เตรียมตัวเลยคุณจะได้พบความรักที่เรียกได้ว่าเป็นความรักที่ดีนะ รักที่มาเติมเต็มหัวใจเป็นความโชคดีนะคะ ที่จะได้เจอคนดีๆ คนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็เป็นคนดีด้วยนะ เออ ดูจะมีข่าวดีสำหรับใครที่แอบรักใครแอบชื่นแอบชอบแอบชมใครอยู่นะคะ เออ ความรักมีเกณฑ์หรือมีโอกาสมากๆว่าสัปดาห์นี้อาจจะเขาอาจจะเริ่มเปิดใจ เริ่มมีใจให้ เริ่มรู้สึกชื่นชอบคุณมันขึ้นมาบ้างนะ มีโอกาสที่จะสมหวังใครคิดที่จะบอกรักบอกชอบใครในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ก็มีเกณฑ์ หรือมีโอกาสว่ามันจะสมหวังและสำเร็จ แล้วก็เป็นไปดังใจด้วยนะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจน ที่อาจจะรอคำตอบจากใครบางคนอยู่ มีโอกาสว่าเขาจะ say yes นะจ๊ะนะคะ หรือใครที่รอความชัดเจนจากใครบางคนอยู่นะคะ รอว่าเมื่อไหร่จะมีความชัดเจนให้กับความสัมพันธ์ มีโอกาสเหลือเกินว่าความสัมพันธ์ของคุณในสัปดาห์นี้อาจจะมีเค้าลางนะคะว่ามันจะชัดเจนมากขึ้น หรือเขาอาจจะมีข่าวดีบอกคุณว่าเขาจะชัดเจนเมื่อไหร่ จะชัดเจนอย่างไรนะ จะมีความชัดเจนยังไงให้กับคุณนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว ถ้าเกิดงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ต้องบอกเลยเขาจะให้โอกาส เขาจะให้อภัย แล้วมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันด้วยนะ ส่วนคนที่ เอ่อความรักดีอยู่แล้วนะคะ คาดหวังหรือวางแพลนว่าอยากจะแต่งงานนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับหนึ่ง ต้องบอกเลยมีเกณฑ์เหลือเกินว่าเขาจะมาสู่ขอ อาจจะมาทาบทาม มาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้ว อาจจะมีการพูดคุยเกินๆกันแล้ว หรือบางคนเตรียมตัวอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้ เขาจะอาจจะมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานก็ได้นะ ส่วนคนที่เอ่อแต่งงานกันอยู่แล้ว มีคู่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้ว แล้วหวังจะมีลูกต้องบอกเลย มีโอกาสสมหวัง ดังใจปรารถนา มีโอกาสที่จะมีลูกนะคะ เออ มีโอกาสที่จะได้ลูก ได้สมหวัง แล้วก็เป็นลูกที่ดีนะคะ เป็นคนที่มาเติมเต็ม มาเป็นโซ่คลอง เออ โซ่ทองคล้องใจ แล้วก็เติมเต็มความรักให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นไปด้วยค่ะ ใครรับนายอย่าลืมพิมพ์ว่านาย